ผู้อื่นเพิ่นสิเอาลงกรุงเทพผู้อื่น
สวัสดีครับฮอยดินถิ่นอีสานครับนางโสเหล่กันยายไพ่ครับ
มาแต่ขุดกระปูจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สีตำบักหุ่งสู้กันกินครับ
มาเบิ่งปลาปูได้จ้าได้ไปขุดกระปูมานี่ได้หลายอยู่
เบิ่ง
มันเมื่อยก็เลยนั่งเว้ากันคุยกันจ้าพี่น้อง
เบิ่งกระปูพี่น้อง นี่ซุ่มหนึ่งนี่ครับ
กระปูงามนี่ซุ่มหนึง
นี่ตัวใหญ่ๆมันครับพี่น้อง อันนี้บ่าวดินบ่าวบอยไปครับ
ยายไผ่บ่ได้ไปดอก
ยายทองสวัสดีค่ะ เอฟ ซี แน่อันนี้แม่บ่าวดินครับ
ค่ะสวัสดีจ้า มาเบิ่งกระปูน้ำเพิ่นดอก ไปบ่ได้ดอกก้นนั่น
<laughs>
<laughs> อยู่ดีมีแห้งจ้า
จ้า
มื้อนี้คุณยายให้ธุระหลาย
นี่ยายไพ่เป็นน้องสาวคุณยายทองครับยายไทยเสียบักกะแลงขาด
ขาดเบิดละพุ่นน่ะ พุ่นน่ะตามหน้าตามหลังพี่น้องเลย <laughs> ได้อยากหัว
<laughs> ว่า
<laughs> เอามาก็อยากหัวคำเจากของก็คำกระปูหน่อยหนีบมือมือโปเบิด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เมืองพากันนั่งเกียร์ขี้ดินทรายพี่น้อง
พี่น้องเลย
เบิ่งเบิ่ง
ยามนี่มันบ่
เบิ่ง
เออบ่สกปรกเนาะ
เลือกดอกขี้ดิน โตกระปกก็นั่งบ้านเฮาพานั่ง
ยังบ้านเฮาเนาะยายเล็กนั่งแบบนี้แหละบ้านเฮา
โตแม่ดะ
เบิ่ง
โอ้ยอีหอกมึง
ดำปื้อๆ จะแซ่บจะแซ่บพี่น้อง
ฮะ
เดี๋ยวมันต้องสิยามอยากมาเนาะ ไผ
เออ
โอ้แล้วจะบอกพ่อมา
บ่เราก็เมื่อยคือกัน
โอ้เราไปคอยคอยย่ายเลขอืมเราไปเคียม
อีหยดหมามึงน่ะ ยับเอาบักโบ
ตัวใหญ่เนาะน่ะไผเนาะ
มาหันกล
เขาบ่ได้เว้าน้ำเพิ่นดอก
อืม
เราก็ไปเคียมคอยไปคือกันแล้วก็เมื่อยแล้วก็หนีไปนั่งก่อน
โสเหล่กันพี่น้องพากันไปขุดกระปูมา คลิปขุดกระปูบ่ทันเอาลงนะครับอันนี้มาฮอดก็พากันมา
มันแฉะ
ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้องเบิ่ง
ตอนนี้มันตัวผู้เนาะ
อันนี้แบ่งออกไปขังไว้นะครับส่วนหนึ่งว่าจะส่งไปกรุงเทพให้เอื้อยครับ
ยังเป็นมาของกาเป็นคน หาม โอ้ยบอกว่าเอาผงพ่อบัวมาเนี่ยเป็นยังไง
ผักบัวเพิ่นว่ามันถูก
อืม
ซื้อว่าคันกินเองมันจังแซ่บ
เพิ่นว่ามัดละสิบบาทมัดละเก้าบาทมัดบักใหญ่หนึ่ง
นั่นล่ะซื้อมาโหลดจักสองหมัด
ว่า
คนละสองหมัดสองหมัดฟัง
หลาย
คอยฟังเราซื้อมาห้าสิบบาท
แล้วแม่ อืม
เรื่องไม่อย่างคักแน่แต่ละว่ามันจะกินหมดบ่แล้ววะ
บอกแล้วซื้อมานำแหน่เพื่อเพื่อกันนำเพื่อ
ทีมงานขุดกระปูครับ
มันบ่พอปลูกนี้หามันดอกเปลืองไฟเปลืองน้ำขาดแน่มันความขาดมันปล่อยตายแล้ว
เพื่อนำ
ซื้อกินเอาแล้วแม่เนาะ
ไม่มี
ยายไผคือบ่ไปขุดนำเขามื้อนี้เมื่อย
บักหนึ่งก็ว่าสิมาส่งแก๊สบักหนึ่งก็บ่อยู่เฮือน บักหนึ่งก็ว่าสิไปเอาอีหยังดอกอันอันว่าสิเอาปลาไปให้เขาก็โอ๊ยตัดสินใจยากแต่งไว้แล้วบ่ได้ไปเสียใจ
สีผม <laughs>
ข่อยย่านย่านพวกนี้นานมากกับปะนั่นมันไปไกลก็ย่านเขานานมากกับปะนี่
นั่งโสเหล่กันครับพี่น้อง ไปขุดกระปูมา บ่าวโจ้กำลังตำบักหุ่งสู่กันกิน
แล้วจะตามเขาเยิ่มขันเข้าไปนะเลข
ไผไปใส่
นี่พวกไปขุดกระปูเฮาบ่บ่แน่ใจเองสินะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าบ่ไป
ได้เลยดอก
หึ
ดีกว่า
มันกินบ่เบิดดอก
อยู่
จับมา
บัดตอนไปเฮาเว้าบ่ได้
เอฟซีเบิ่งแหน่ คุณแม่
เฮายังบ่ทันได้ฮู้
ฮะ
จับกระปูขึ้นมาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งแห
เวลาไปมา
โอ้ยเดี๋ยวกระปูน้อยหนีบ
น่นั่น
แม่นบ่ล่ะยาย
มือเอ้
<laughs> ยายทอง
เฮาบ่ฮู้เวลาไปมาเด้
แม่ของบ่าวดินครับ
นี่กระปูน้อยหนีบมือเพิ่นว่า
เพิ่นบ่ได้ไปนำหมู่แต่ตะกี้โอ้ยแข็งแรงไปดีคือหยังนี่
อัน ไปกลยามใดกัดนั่นสิ
เอาดงดง
อืม
ตายเขาเนาะมือโปกมือวากเบิดเอาโลดหามันมากัดเก็บพะโลพะงานเด้
จักโมง สามโมงแล้วบ่จัก
ฮะ
ยัง
ฮะ
บ่บ่ถึงปานนั้น
อันใดได้เบิ่งกูดูหานาฬิกาเจ้าของก็มี
ยังบ่ถึง
ไปขุดกระปูบ่าวดินบ่าวบอยคุณแม่แหล่ครับมื้อนี้
สิไปซื้อกระเทียมมาขันปลาให้
ขุดมานี่อันนี้ซุ่ม
มันละมันเอาก็ดอก
มันอันนั้นหรอบ่ยาย
ว่าสิ
เลือกตัวใหญ่ขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ
ก็
บ่ค่อยมัน
แม่
ว่าหันว่าสิใส่
เริ่มแห้งแล้วบ่
อุ้ยมีแต่ตัว
ชุดอันเอา
แดดเดียว
ใหญ่ๆ
มือแรงแล้วว่าสั่น
อุ้ย ยัน
บ่
จ้า
เอาหาอีหยังปลามันอยู่โตสี่
จับให้มันถึกเหลี่ยมถึกลายติล่ะ
นี่
โตพุ่น
ขอให้ยายลาไปสิบห้า
กูล่ะ
พุ่นล่ะ
ห่อ
มันเบิ่งบ่เป็นล่ะ
ไปนอกเป็นไรล่ะ
โอ้
ปลาก็แห้งแล้วบ่
สามโมงสิบเจ็ด
มันกัดน่ะนะจนว่าหักขามือเฮา
สามโมงสิบเจ็ด
พุ่น
ซิดจังสิก็บ่ออกแหม่
เจ้าสิพูดอีหยัง
เออ
สามโมง
อันอัน
สี่โมงพุ่น
ตัวแม่หรือตัวผู้
ไรอ้าย
มันสิกัดเจ้านั่นน่ะ
แม่ แม่แม่เอ้ย
เขาสิเขาเมื่อให้เอาไปให้เขาให้ไปซื้อกระเทียมเขาสิมาเฮ็ดปลาให้เปิ่นเขาสิเมื่อมือแรงแต่มันก็เฮ็ด
ตะปูแม่ มันขนาดได้นี่
ป่น
เขียว
บ่ทัน
แซ่บๆเนาะคุณแม่
ปื้อเอ
ดอก
ทอง้
ยบ่มี
แต่มันว่าเฮ็
ยายทอง
บ่มีขี้ปนลาบหมู่นั่นล่ะโอ้ย
ดบ่ทันก็มื้ออื่นจังสิเฮ็ด ก็เลยว่าจังซี่มึงสิเฮ็ดจังไดล่ะ
อันนี้เลือกเลือกตัวใหญ่ไว้ส่งไปให้
ส่งน้ำก้นก็ได้ตัวมันเห็นว่า
อั่นใหญ่ครับอยู่ทางกรุงเทพ
ไปให้ลูกให้หลาน
เออส่งน้ำก้นได้ก็โอเค
ส่งไปให้ใหญ่อยู่ทางกรุงเทพครับ
อืมพูนตัวหน่อยมัน
คิดอยู่ว่ายายเล็กสิไปบ่ยายไผบ่ไปว่าสิเอายายเล็กนั่งไปนำเพราะว่าปอยก็บ่มีผู้ใดไป
แม่นอยู่ปล่อยมันบ่ได้ไปนำคน
ข้อยว่าน่าเด็กเราก็บ่ได้ไปหรอกขนาดใจบ่อยู่
เขาบ่บอกล่วงหน้านั่นเขาบอกล่วงหน้าไว้เออมื้ออื่นไปก้นกระปูเนาะสั่น
เออก็ก็
จังสิได้สั่งบักใจเนาะ
เตรียมหยังให้มันแล้ว เออนี่โอเคเลย
เออ
อืม
บักเอกบ่ต้องไปใส่เออ
เดี๋ยวเว้นจักมื้อก่อนมื้ออื่นให้พายายไผไปอำเภอก่อน
อืมพาเราไปโลด
หน่อยแม่แหลกกะสิพาไปอันอันจกปลารถอีกปลากล้วยอีก
เอาบ่
จักมื้อใด
บ่อาทิตย์นี้เราเราบ่ได้
ว่าบ่เราบ่ได้ไปดอกวันอาทิตย์วันเสาร์เราบ่ได้ไปแล้ว
ไปดอก
ว่าข้อยสิไปขวดปลาหากล้วยอยู่เดะนี่
ว่าเราสิเฮ็ดกิน
พุ่นอาทิตย์หน้าพุ่นเราจั่งสิไป
ทรายก็ลงๆ
มื้อใดแล้วเราสิไป
ไปบ่
อาทิตย์หน้า
ยายไผเฮ็ดเป็นอยู่บ่เจ้า
อาทิตย์นี้เพิ่นสิไป
คนบ่เฮ็ดแล้ว
ฮะ
เขาก็เฮ็ดเป็นยุ่นแล้วก็หันบ่ไป
หนาวตายพุ่น
โอ้ได้อยู่เดะ
ทางใดมันได้ยุ่นแล้ว
อืม
ได้ไฟแล้วบ่อึดปลาดอก
เขาก็ล่าเอาสวิงตั้งซื่อๆขวดขวดมาใส่แล้วก็ยกขึ้นก็หล่นหล่นออกซื่อๆ
นั่งโสเหล่นั่งเว้ากันครับมื้อบ่าวดินบ่าวบอยมาไปขุดกระปูมา
อืมเอาสวิงตั้งปุ๊บแล้วก็
เพิ่งปลงลงครับเลือกไว้นี่
ลากสวิงมาหาเฮา
บอก
พี่น้อง
บ่แม่นขวดขี้เอาตั้งสวิงลงแล้วก็ขวดขี้ดินมาใส่บ่แม่นเด้
แล้วก็เฮ็ดสิเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินครับ
บอก
ขวดขวดเอาสวิงตั้งลงข้างหน้าเฮาจอกจังซี่เฮาก็นั่งอยู่
เอาไว้จังซี่ล่ะมันจังบ่ตายคันล้างน้ำมันสิ
มามาครับพี่น้องกินข้าวกับบ่าวดินบ่าวบอยครับ
มาเลยครับพี่น้องครับ
เอาเด้อตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ไปไปยายไผ่เขายายทองมานั่งน้ำหมู่เขาแหน่เร็วๆ
มาตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
นางข้าวเดี๋ยวสิลูกสิไปมันสามโมงพอข่อยสิ
อ้ำ
ออกมาข่อยสิทำ
มามามา ข้าวเจ้าก็มีเด้อน่ะเลขเอาอยู่บ่
โอ้ยกินสามสิบกีบ
อ่ะมามา
สีสีเราบอกเขาเจ้าของบัดนี้
มานั่งนี่นำกันนี่
ข่อยสิ
กินข้าวนำกันพี่น้องครับ
เขาตอนนั้นว่าท่านสีแม่นบ่
อืมมื้ออื่น
เพิ่งไปขุดกระปูมาครับข้าวเที่ยงบ่ทันได้กินครับมามานำกันเด้อครับพี่
มื้อแรกกูให้มันเอาเขาเมื่อเขามันมา
เบิ่งแหน่ว่ามันเป็นจังได
น้องครับ
อืมเบิดตัวนั้นมาอีกสองเทื่อนะ
โอ้ยตำบักฮุ่งใส่หยังกับปูดองมันบ่
เอาออกให้ยัง
บ่สิเอาอันแม่น
บ้าบอย เบิ่งพี่น้องตำบักหุ่งใส่กับปูดอง
โอ้ย
เสียมาเป็นกระสัวดากละเด็ก
กูอยากแขวดีๆแท้
จัก
เสียแม่หนุ่ยโอ้ยเสียแม่นั่นบ่นี่
โซเหล่กันตามประสาชาวบ้านครับคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
มันก็เป็นอีหยังเนาะขาวๆ
ไปขุดกระปูมายากับยายแหล่บ่าวบอยมื้อนี้ครับข้าวบ่ทันได้กินบ่าวโจ้ก็เลยตำบักหุ่ง
เฮ็ดผักดวก น้ำมันมันอย่าเป็นตาจ้ำดีแท้
รสชาติเผ็ด เอ้ย
เด็ดขนาดเลย
เลี้ยงอันมันหลายหลายไหมอีปูไหมเบิ่งมัน
ตัวน้อยๆมันก็บ่มีขี้นี่มีแต่มัน
อ่ะยับเข้ามายายทอง
ยับมาอยู่นั่นดิข่อยกินบ่ได้กินโลด
นั่งเบิ่งซื่อๆบ่
ข่อยกินบ่ได้ข่อยสิ จำมันเป็นวิธีแม่นหยังให้บ่อยแนวนี้บ่
นั่งเบิ่งซื่อๆซั่นบ่
แกงเขียวหวาน
เขียวหวานหมูแครอทแครอทโอ้
บ่นี่ อันเอาเลาะ
หัวไชเท้ากินได้อยู่ดอก
ยอีหยังก่อหัวไชเท้า
ได้
เขาจะเท่าลูกหัวบอกฝัก
อันนี้แม่น
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
หยังหมูคือกันแม่นบ่
เอาผักกาดขาว
หมูหมด
กินข้าวนำกันพี่น้องครับ
ตาย
หมู
ตำบักหุ่งใส่อีปูดองครับ อ่าสาวเจ้ยครับ
พวกอย่างกินก่อน
กินกินได้ไผ
โทษให้เขาเบิ่ง
ข่อยกินแล้ววังหันข่อยกินเช้าวังหันได้อยู่
มันอีหยังมันโคโลเคเล
หยิบก่อน
กินน้ำเขาเนี่ย
เขากินตำบักทั่วข่อยตำบัก
พระโจ
เห็นไหม
ทั่วใส่น้ำปลาซื่อๆ
อีหยังโคโลเค อุ้ยมันบ่เผ็ดบ่
ทำอีกไง
เอาต้นเบาก่อนมากินข้าวนำกันเด้อครับ
โยมันสิข่อยย้อนมาให้นั่งน้ำเพิ่นเพิ่นสิถ่ายรูปกูซื้อได้
มาเด้อครับ
แต่ว่าอย่าเว้าแห้งมันสิได้เขาโทรศัพท์
สาวเจ้ยมากินข้าวนำบ่าวดินเด้อครับ
สาวเจยสิได้สิ
ตลอดจนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
ซื้อมาเป็นตะเบิงแท้
เอามันคือหวานดีแฮะอันกระเทียม
เอากระเทียมดอง
เขาจะเชื่อมา
บ่
กระเทียมดอง
คือขยอน
มามากินข้าวครับผม
ตำมะคงนะมันเป็นตาแซ่บแท้
ขอบคุณเอฟซีขอบคุณกำลังจิตกำลังใจจากพี่จากน้องทุกๆหม่องบ่อนครับ ไปหาปูมาแล้วกะ
ตอนแรกขอนึกว่าแม่งอัน
เฮ็ดกับข้าวกินครับ
เหี่ยวหัวเหี่ยวหัวหยัง
แม่
เพราะว่ามันบักย่อมดอง
มันบ่แม่นบักยมดอง
อือ
ผัดกระเทียมโทนมาพี่น้องพุ่นล่ะปูนี่เอ้ย
ยำแน่เพื่อไม่แขว
ฟังเสียงฟังเสียงพี่น้อง
อืม
รสชาติที่ไหนยายเล็กก็หันหลังใส่
อ
โอ้ยสิกินได้บ่แซ่บ
ื ม
บ่หลายคำมาเลย
ข่อยรีบคำเดียวข่อยอยู่
แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บ
ปัญหามันตำบักฮุงมันสดเอาสดเอาให้คนกิน
มาครับ อืมนะ
ผักกะลาวใส่ลาวใส่
เขาเฮ็ดให้มันแซ่บ
อืม
มามามาพี่น้องครับกินข้าวครับ
แต่มันแซ่บแล้วแล้วมันก็ เป็นตาแซ่บเขาก็เขาก็เบิ่ง
ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามนะครับ
แต่เฮาเฮ็ดนี่แยะเออเขาเอ้ยสิได้
กินข้าวนำบ่าวดินบ่าวบอยเด้อครับ
ตำบักหุ่งใส่กับปูดองแซ่บอร่อยดี
กินข้าวร่วมผ้ากินปลาร่วมถ้วย
นี่เอาผักตุ้ยใส่ตุ้ยใส่ตุ้ยใส่
ใช้คำใหญ่
อ้าว
ไผมีแขวยำนั่นดังพ
ๆแงะเข้าไป
อิหยังอะ
วดพวด
เอาอีแม่คือกินอันนี้ได้
อะไรอ๋อกินจิ
หมู
หมูอยู่บ่นี่
หมูอ่อนใส่
โจว่าหมู
หมูเบิร์ดหมูเบิร์ด
ผักมันสิเป็นอีหยัง
อืม
ข้อยก็ซิมไปซั่นล่ะ
เข้มเข้ม
หมูหมูหมู
กินได้หมด
แซ่บเบิดกับข้าว
เพิ่นเป็นเก่านะพี่น้องเขาเลยย้านเพิ่นกินเนื้อ
มันคือหวานดีแท้เบิ่งเอาอีกกันนะ
อันย้ายไปขึ้นนางไก่
ข่อยว่ามัน
จะยายมาถือปากเลย
ข่อยว่าแม่นบักยมนี่เขาเลี้ยวไปแต่ว่าข่อยถาม
เขาก็ว่าเป็นบักหย่อม
อืม
อืม
แซ่บบ่กระเทียมโทนยายทอง
โอ้ยกระเทียมทอดหวานเทียมโทนโทนโทน
มักอยู่บ่หวานๆแนวนี้
หวาน
แซ่บบ่บอกพี่น้องว่าแซ่บบ่
มักมักอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่กระเทียมโทนนี่มันหวาน
ถ้าข้าเจ้าไม่สอนอยู่บ่
มึงว่ามันเผ็ดทำสิหวานบ่เผ็ด
นั่นนะสอน เอาตัวผม
อืม
กินกิน
ตายละ
แซ่บอยู่บ่ยายเล็ก มันก็เฮ็ดตาแนวนั้น
เผ็ด
เออคือตายบ่
เผ็ด
เอ้ย
เขาบ่เห็น
อย่ามาถ่ายเอาหลายมันเผ็ด
ว่าแม่นปวดแก้แขวเลย
อ้าปาก
เอาพี่น้องมันก็สิรู้ว่าเจ้าเผ็ดตั่ว
ยำลงไปไปถือเหงือก
โอ้ย
โอ้ย
เออ
แต่กี่เทสอะไรกับบยานบาดยานแล้ว
วัดตายเลย
ข้างขวาบ่ไปอุดนี่
ยายเล็ก
ยิ่งเผ็ดยิ่ง
กินหยัง
มีข้าวเจ้าอยู่หม้อไป
แซ่บ
บ่ได้เลยแม่
เอามาไป กินกับอันนี้
แฮ่งกินของหวานบ่ได้เลยคันมันคาเขาอารมณ์เขา
จะไปตักมาไป
ยำมันไป
นี่
เคี้ยว
เหงือกก็บ่ได้
แกงเขียวหวานนี่จะมักแม่นเนาะ
มึงจะกินข้าวแรงได้บ่
อิหยังครับ
ก็บ่ต้องกิน
เอากิน
มึงไปจะแตกหยังมาอีกล่ะ
โทรศัพท์
อะไร
กูแหงโดนทั้ง
อืม
อันใดก็บ่แม่นแท้น้อหามึงเอ้ย
ขึ้นทั้งหลอก
มันเปลี่ยนไปอีกอ่ะ
อืม
แต่กินตำบักหุ่งเราแซ่บเอากระดอก
ได้เลย มันเป็นใบใหม่ติ
อืม
มันเมามากเจ้าเสือบ่
เจอหนึ่งขึ้นบ้านนี่ที่แม่รอด
โทรศัพท์ก่อน
ข่อยก็บักใจบ่เอ้ยข่อยก็บักเอกบ่รอดโดน
ว่า
มันเมาอยู่ติ
มา
อืม
มาว่าตั้งแต่เริ่มต้นฉีดยามาเมา
โอ้ยข่อยกินได้นี่บอกกระ
อืม
ขึ้นบ้าน
ปูนี่บอก
อืม
มันมันนี่กินแล้วเขาเลยดองหนึ่งสองดองอะ
แต่นอกนั้นก็ธรรมดา
อืม
มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามเด้อครับ
นะครับผม
เป็นแห้งอกแห้งใจให้ฮอยดินถิ่นอีสานมาบ่อยคนใจ channel
เพิ่นว่าบักบักวงมันมันโตนอกบ่
คลิปนี้เอาไว้สั้นๆก่อนครับ สวัสดีครับ
มันออกมาแล้วบ่
ขอบคุณจ้า
โอ้ย